พี่หมีเขายังไม่ไปไหนเลยอ่ะลูกแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะป๊า
มิงมิงมาแล้วจ้า
แม่ว่าแม่จะให้พี่หมิงอ่ะตีลูกบอลไปไกลๆนู่นแล้วทีนี้อ่ะถ้าใครวิ่งเก็บ ก่อน คนนั้นชนะอ่ะโอเค วางไม้ก่อนสิ
อะไร
วางไม้แล้วก็วิ่ง แม่รู้สึกว่าแม่ชนอะไรก็ไม่รู้ว่า ดูสิ แม่รู้สึกว่าขาเขายาวมากเลยพี่หมิง หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ย
รัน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 แม่
เขามาทำอะไร
หรือเปล่าที่นั่งอยู่
ไหน
น่ะ
อันนั้นน่ะคนหรือเปล่า
อุ้ย
เขาทำขนม
อุ้ยใช่จริงๆด้วยแม่ มันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ยอันนั้นคนนี่นา
เฮ้ย
เขาขึ้นไปได้ไงอ่ะแม่
เขาปีนขึ้นไปทำไมอะป๊า
เขาไปซ่อมเหรอ
ป้าไม่รู้อ่ะป้าเสียวอ่ะเห็นแล้วเสียวแทนเลยอ่ะแม่
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า เขาจะหนีเจ้าไซเรนเฮดขึ้นไปข้างบน
ใช่
แต่ให้มันก็สูง
ไซเรนเฮดสูงแต่ก็ไม่สูงเท่าแล้วนะอันนั้นน่ะมันสูงกว่า
เฮ้ย
ก็ลองมาดูสิ
วัดได้ยังไงอ่ะอันนั้นน่ะมันเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์นี่นาป๊า
ใช่แม่อุ้ย
รู้นะแม่
ทำไมพี่เขาหนีขึ้นไปสูงจังเลยอ่ะ
ว่าเจ้าไซเรนเฮดจะ ตามจับพี่เขา
แล้วลูกจะรักนะพ่อใส่ตรงนี้
อุ้ยสูงมากเลยอ่ะแม่
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เราจะเอายังไงดีล่ะป๊า
11 ขั้น
ไงดีอ่ะอุ้ยงั้นเราต้องรีบจัดการเจ้าไซเรนเฮดแล้วอ่ะ
ตีลูกบอลใส่เจ้าไซเรนเฮดเลย ไปเลย เอา ตีใส่เขาเลย พี่หมีเขายังไม่ไปไหนเลยอ่ะลูกแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะป๊า
แม่
ยังเลยเหรอ
ใช่
จะทำยังไงดีล่ะเนี่ยพี่หมี
แย่แล้วอ่ะแม่ เลย ทำไงดีอ่ะ
แต่มันสูงมากนะ
ใช่แม่อันนี้เรื่องจริงป๊าป๊าอัดอยู่นะ
หุย
ทำไงดีอ่ะ
ไซเรนเฮดไปหรือยังอ่ะป๊า
ตอนนี้ป๊าไม่เห็นแล้วอ่ะมัน สงสัยว่าเสียงกรี๊ดแม่กับลูกมันจะมีพลังอ่ะ
ใช่
ไปเลยอ่ะเลือดดังแม่ออกเลยอ่ะลูก
เลือดกำเดาแม่ไหลเราต้องทำยังไงเนี่ย
เลือดกำเดาไหลเลย พี่หมิงต้องพาแม่ไปปฐมพยาบาลแล้วนะไปเร็วเฮ้ยแม่ ไซเรนเฮดเขาปล่อยพลังมาแล้วทำไงดี
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย โอ้ยคันแน่นอนทำไงดี
เฮ้ยนี่ไง
เอาปิวไปแล้วแม่ปิวไปแล้ว
ว้าเห็นไหมล่ะป้า
โอ้ย เกือบไม่รอดเนี่ยเรา
พี่หมิง
ป๊าป๊าเห็นไหมลูกอะรวมพลังกับแม่อะ
โหสุดยอดเลยอ่ะลูก
ถ้ามันไปเลยอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไซเลนเฮดปิวไปเลยใช่ไหมพี่หมิง
ใช่
โอ้ยเราเก่งทั้งคู่เลยอ่ะพี่หมิงมา
ไป
เย้ โอเคคร
ไซเลนัเฮดก็ไป
บ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับเพื่อนๆ Siren Head ไม่มีจริงหรอกนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAmingmingTVด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย
อย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTVนะคะบ๊ายบาย